คนหนึ่งที่ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเขาพระวิหารเหมือนกัน ดูเหมือนเขาจะหายไปนาน แต่ครั้งนี้เขาออกมาอีกแล้วจำกันได้ไหมสำหรับนพดลปัทมะจำได้ไหม ผมไม่ได้ขายชาติ ผมไม่ได้ขายชาติ ประเทศไทยไม่ได้เสียอธิปไตย แต่พื้นที่ให้เขาไปก็เท่านั้นเอง นะนพดลวันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ นพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวระหว่างจัดสัมมนาสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่โรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี บอกว่ากรณีไทยกัมพูชาขณะนี้ถือว่าแย่กับแย่ รัฐบาลเอาคนที่เคยด่ามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็ผิดแล้ว เพราะเป็นแค่สุภาพชนยังเป็นไม่ได้เลย เป็นคนที่ปากเสียโดยธรรมชาติ ไปด่าจีน ไปด่ารัสเซียเอามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้อย่างไรอันนี้ก็ ถือว่าเริ่มต้นนพดลเริ่มมีเหตุผลแล้วนะ แต่ว่าต่อจากนี้ไปฟังให้ดีๆนพดลบอกว่าไทยเสียปราสาทพระวิหารไปตั้งแต่ปี 2505 แล้ว ไม่ใช่สมัยนายนพดล ไม่ใช่สมัยนายสมัครสุนทรเวช แต่วันดีคืนดีกัมพูชาจะเอาพื้นที่ทับซ้อนก็เลยเดือดร้อนผม ถ้าผมโง่กัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทและพื้นที่ทับซ้อนไปแล้ว ผมไปเจรจาจนกัมพูชายอมตัดพื้นที่ทับซ้อนออก เอาเฉพาะปราสาทพระวิหารไปขึ้นทะเบียน ดังนั้นรัฐบาลพรรคพลังประชาชนเป็นผู้ปกป้อง ไม่ใช่ประชาธิปัตย์ ฟังนพดลแล้วขอเสียงหน่อย ตกลงนพดลนี่พูดจริงหรือพูดเท็จเนี่ย
เชื่อไหมคะ
เอาเสียงหน่อย ถ้าเสียงปรบมือนี่แปลว่าเห็นด้วยกับนพดล ถ้าเสียงโห่นี่แสดงว่าไม่เห็นด้วย เอาขอเสียงหน่อยแล้ว นพดลอย่าเป็นตาอยู่คว้าพุงเพลียวๆไปกิน ถ้าวันนั้นไม่มีพันธมิตรไม่ไปร้องศาลเนี่ยป่านนี้กัมพูชามันเอาไปหมดแล้วพี่น้อง นพดลใช่ไหมที่จะไปยกพื้นที่ให้เขา จะไปเซ็นให้เขาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารแต่เพียงฝ่ายเดียวใช่ไหมพี่น้อง แต่เพราะพวกเราใช่ไหม ถึงวันนี้จึงไม่มีการขึ้นทะเบียนใช่ไหมพี่น้อง เป็นเพราะพวกเราแต่นพดลทำไมทำอย่างนี้ แค่บอกว่าไทยไม่เสียอธิปไตยนี่ก็เสียความรู้สึกจะแย่แล้ว เพราะว่าอธิปไตยนี่ ความหมายของนพดลก็คือไม่เสียอธิปไตย แต่ว่าพื้นที่เนี่ยให้เขาดูแลไปแล้วพี่น้อง ซึ่งก็ไม่ทราบความหมายของนพดลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้อย่าให้ได้ยินว่าเป็นความดีความชอบของพรรคพลังประชาชนหรือเป็นความดีความชอบของนพดลปัทมะอีกนะนี่เราลืมเขาไปแล้วแต่ต้องเอากลับมาสรรเสริญอีกครั้งเมื่อเขาพูดข้อความที่ไม่ตรงกับความจริงนะพี่น้องยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวตัวเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของนพดลปัทมะที่หายไปนานแล้วก็ออกมาพูดก็เลยเอามาบอกกล่าวกันค่ะ
ค่ะมา